สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ เราพามาชมที่ดินติดแม่น้ำนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินติดแม่น้ำสำหรับสร้างบ้านสร้างที่พักอาศัยสร้างบ้านริมแม่น้ำนะคะ ต้องการใช้พื้นที่งอกนะคะ แปลงนี้เลยค่ะ มาให้ชมกันแล้วนะคะ มาในราคาถูกๆด้วยค่ะทุกท่าน ที่ดินขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ ราคาถูกค่ะ อยู่ติดแม่น้ำท่าจีน อยู่ที่ตำบลปากน้ำ อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ รูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะทุกท่าน อยู่ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนไปบึงฉวากนะคะ อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวกันด้วย อยู่ห่างจาก สามสี่ศูนย์ เพียง สามร้อย เมตรค่ะ ที่ดินแปลงสวยนะคะ อยู่ติดแม่น้ำท่าจีนค่ะทุกท่าน หน้ากว้างประมาณ สิบแปด เมตรนะคะ อยู่ในเขตของชุมชน อยู่ใกล้ตลาดท่าช้าง อยู่ใกล้โรงพยาบาลเดิมบาง อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ อย่างเช่น บึงฉวาก ตลาดร้อยปีค่ะ เข้าออกสะดวกนะคะ ด้านหน้าแปลงที่ดินเป็นถนนคอนกรีตนะคะ บรรยากาศดีวิวสวยร่มรื่นค่ะ เหมาะสำหรับการสร้างบ้านสำหรับพักอาศัย สำหรับการทำบ้านสวนบ้านริมน้ำนะคะ พื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวา ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ แถมสิ่งปลูกสร้างบนพื้นที่ให้ไปด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ติดริมแม่น้ำจึงมีพื้นที่งอก ริมแม่น้ำอีกประมาณ หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ ที่ท่านสามารถทำประโยชน์ใช้สอยกันได้นะคะ ที่ดินติดแม่น้ำท่าจีนราคาถูกๆแบบนี้นะคะ หายากแล้วนะคะ ท่านใดสนใจ ติดต่อนัดชมพื้นที่จริงและติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ท่านสามารถติดต่อสายตรงไปได้ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยค่ะ JK โน ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้ท่านที่สนใจ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกับ JK โน ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ